สวัสดีครับ พอผมบอกไว้ว่ายาวนานมากนะ ยาวนานมากช่วงนี้ ในเรื่องช่วงนี้มันเหมือนมันทำมาฆ่าคนนะแม่งเยอะมาก <laughs> มันทำมาฆ่าผมอะเยอะมากเลยอะ เปิดมาเข้าด่านเลยใช่ไหม เริ่มยัง เอาขึ้นบน รอบนี้เหมือนจะธรรมดาวะ เฮ้ยยังไม่ธรรมดาแล้วมันยิงปืนได้เฮีย พ่อมันยิงปืนได้ สวย เอาไอ้แม่เอ้ย ช่างแม่งช่างแม่ง ฮาโมริล่าอู เอาอีควายโง่ละ อะไรวะเนี่ย สวย เอาเป็นแบบนี้เอง กูเป็นบัตรนะเนี่ย หวายเลย ขอไปนะคุณผู้ชม พอดีผมไม่สบาย ยิงแต่ระเบิดก่อน เอามีหินไอ้เหี้ยห้อง เอาอะไรวะ อีแม่ยัดมีหินทุกอันเลย ขวายยากเนี่ย โอ้ เลื่อนยากเว้ย ไอ้ควาย โอ้โห เอาใหม่เอาใหม่ แม่งมันเร็วอ่ะแม่งเลื่อนทีแม่งออกประเทศนอกอะที่ดูดิ อ๋อต้องเล่นอย่างนี้ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ปกติก็เล่นยากแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย มึงทำมาทำเหี้ยลูกปืนเนี่ยสัตว์ โอ้ยควาย โอ้โหมึงเล่นอย่างเงี้ย ฮาโมริล่า โอ้ย สวย โอ้ หัวร้อนกับเกมนี้อะตอนนี้ โอเค หนึ่งวัน หกชั่วโมง ห้าชั่วโมง โอเค โอ้เฮีย โอเค โอเค จบสักที <laughs> วีนเอ้ย ด่านที่เหลือแม่งโหดกว่าเดิมแน่เลย เตรียมใจไว้รอได้กูเนี่ย ใครเข้ารับชมฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ